It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be. Late nights, long fights,
สีสันก็เป็น ตัวนี้ก็สีครีมนะครับ เดี๋ยวจะถูให้แห้งนะครับ เนี่ยจะออกเป็นสีครีมนะครับ เวลาโดนน้ำก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ครับ N35 ตีไปลากมา action เล้าๆนะครับ action รูด้านหน้า 3 รูนะครับ ตัวเบ็ดไทเทเนียม 1O นะครับสำหรับงานปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ด้านหน้า 3 รูนะครับ สร้างฟองมีเสียงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานะตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบกับผมนพลนะครับ จากค่ายพลลัวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพานานะมาตกปลานะครับ เป็นหมายธรรมชาติเลยหมายข้างทางทั่วไปเลยครับ ก็จะเลาะตามซอกตามซอยตามหมายทั่วไปที่เข้าได้นะครับ ก็จะแวะตีนะครับ เหยื่อที่ผมเลือกใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่ายพลลัวนะครับ เหยื่อทราย N35 นะครับ ตัวนี้ 5,000 ตัวแรกเป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับ น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาได้แล้วนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้นะครับก็กาดก็จะเป็น2สีให้อย่างเท่ๆนะครับ เป็นเหยื่อที่ตกแต่งได้ดูดีนะครับ ตัวนี้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดก็คือปรับเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับ อย่างเช่นที่นี่ตอนนี้เย็นนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มนะครับ ถ้าเกิดร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นสี เลมอนนะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิบ้านหนาๆนะครับ ช่วงไปตีปลาก็ร้อนๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ และเวลาโดนน้ำที่รู้สึกว่าเย็นนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ อุณหภูมิจะเปลี่ยนนะครับ เราสังเกตได้ที่เหยื่อนะครับ ว่าสีจะเป็นเข้ม ถ้าเกิดเราเอาไปจุ่มน้ำแล้วไม่เปลี่ยนสีนะครับ เราก็หาอะไรไปตากแดดหรือว่าหาอะไรร้อนๆร้อนๆก็จะเริ่มเปลี่ยนสีให้นะครับ action ตัวนี้ก็สวยอย่างเดียวไม่พอ action ดีด้วยนะครับ จะมีรูด้านหน้า3รูนะครับรูด้านหน้านะครับ มีหน้าที่ทำงานก็คือดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับ ใช้งานดีนะครับ action สายนะครับ วิธีการใช้ก็ตีไปแรกๆที่น้าซื้อไปนะครับ ก็ยกสายช่วยนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ตีได้ตามสบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคันที่ผมนำมาใช้วันนี้ก็เป็นคันไซโก Master Sniper West 10 20นะครับ ความยาว6ฟุต9นะครับ ตัวนี้ใช้งานดีแล้วก็ใช้มานานนะครับ ช่อนชะโดได้หมดนะครับ โอเค ไปชมครับว่าผมจะทำผลงานได้กี่แต้มกับหมายข้างทางวันนี้ไป โหใหญ่ด้วย ลงถึงกัดเลย โอ้ โหลงถึงกัดเลยวันนี้ เรียบร้อย ใหญ่ด้วย อาจจะมองไม่ทันหรือไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันลงถึงแล้วกัดเลยจริงๆ โอ้เนี่ยครับไซส์ปลาช่อนนะครับ นี่ครับงานปลาช่อนจริงๆนะครับ N35 ตีไปลากมาเปลี่ยนสีนะครับ action รูด้านหน้า คล้ายๆบ๊อบน้ำเบาๆนะครับ บ๊อบบ๊อบมาสายรัวๆนะครับตัวเบ็ด 1O นะครับเป็นสี ไทเทเนียมด้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับ สีสันก็เป็น ตัวนี้ก็สีครีมนะครับเดี๋ยวจะถูให้แห้งนะครับ เนี่ยจะออกเป็นสีครีมนะครับเวลาโดนน้ำก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ครับ N35 ตีไปลากมาเปลี่ยนสีได้ครับ N35 ตีไปลากมาเปลี่ยนสีได้ ยำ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  โอ้ยยังลึก ถ้าหลุดก็ไม่ว่ากันนะโอ้โหแต่อยู่ครับ N35 ไซส์โอเคเลย นะครับ gripper ไม่มีตากล้องทำหายนะครับ ให้ถือปลามาทิ้ง gripper เลย นะครับแนะนำให้ใช้ gripper นะครับนี่ครับ N35 นี่ครับ แล้วตัวนี้เป็นสีเปลือกไข่นะครับตีไปลากมาเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ ครับ N35 ฝากด้วยนะครับตีไปลากมาเปลี่ยนสีได้ โดนไม้นี้แหละ เข้าโค้งตึ้ม เข้าโค้ง ตึ้ม
จับวาง
เป็นปะมันจะวางเลยนะ เอาไหม
มันเฟี้ยงก้อนหินไปจะให้มันลงตรงไหนรู้เลย
ตรงเนี้ยเพาะตุ๊บ
มันก็แค่ทีเดียวแล้ว
ไม่ทีเดียว
ที่มันบอดข้างเดียวนะที่เบ็ดที่มันทิ้งหรือบอดสองข้างเลย ปีน
เขาเป็นไง เป็นญาติพี่น้องกัน
เออไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ต้องช่วยทุกอย่างเลยนะ เด็กๆไปเล่นกีฬา
N35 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 โอ้โห นี่ครับตอนตีไปสีชมพูครับตอนลากมาก็เป็นสีม่วงครับ ตีไปลากมาเปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้ก็เป็น N35 นะครับมีรูด้านหน้า3รูนี่ครับลากมาสร้าง action สร้างฟองนะครับตัวเบ็ดก็เป็นไทเทเนียม 1O นะครับ พิเศษสำหรับกบไม้นะครับใช้งานปลาช่อนนะครับใช้งานดีครับ N35 ตีไปลากมา เปลี่ยนสี แล้วนั่นนะสีเปลือกไข่นะเดี๋ยวมาดูกัน สีแดง ปลากัดแล้วจะเป็นสีอะไร ดูกัน ปลากัดแล้วจะเป็นสีอะไร เฮ้ยยุบN35 ตีไปลากมา ปลากัดกลายเป็นสีแดงไปเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นสีเปลือกไข่นะครับนี่ปลากัดกลายเป็นสีแดงไปเลย N35 ไซส์ใหญ่ด้วยนี่ นะครับ action เล้าๆนะครับ action รูด้านหน้า3รูนะครับตัวเบ็ดไทเทเนียม 1O นะครับสำหรับงานปลาช่อนนะครับตัวนี้ด้านหน้า3รูนะครับสร้างฟองมีเสียงนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตีไปลากมาเปลี่ยนสีนะครับโอเคครับฝากด้วยครับ N35 ตีไปลากมา เปลี่ยนสีได้
Could be. And how careless we could be. And how careless we could be. Late night.